สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมารู้จักกับสมุนไพรท้ายหมู่บ้านอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆนะคะ ต้นนี้มีเรื่องเล่าด้วยนะคะ ในสมัยโบราณนะคะจะมี แม่ยายกับลูกเขยนะคะ พากันไปหาของป่าอยู่ที่ป่านะคะ แล้วก็ปรากฏว่าลูกเขยนั้นนะคะ ถูกงูกัดตายค่ะ แม่ยายก็เลยได้หาใบไม้นะคะ มาคลุมศพของลูกเขยไว้ แล้วก็รีบไปตามคนในหมู่บ้าน เพื่อที่จะมาช่วยหามศพของลูกเขยนั้นกลับมาที่หมู่บ้านนะคะ แต่ว่าพอไปที่หมู่บ้านแล้วก็ไปตามคนมานะคะ ยังไม่ทันยังไม่ทันถึงที่เกิดเหตุนะคะ ก็เห็นลูกเขยเดินมาหานะคะ ปรากฏว่านั่นก็คือลูกเขยยังไม่ตายอะค่ะ ลูกเขยก็เลยเล่าให้ฟังว่าใบไม้ที่แม่ยายเอาคลุมศพนั้นก็คือช่วยถอนพิษงูกัดนั้นให้ได้นะคะ นี่ก็คือที่มาของ สมุนไพรชนิดนี้นะคะที่มาของชื่อสมุนไพรที่มีชื่อว่าเขยตายแม่ยายชักปรกค่ะ ลักษณะของต้นเป็นอย่างไรสรรพคุณดีแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
เขยตายแม่ยายชักปรก ชื่ออื่นๆ ลูกเขยตาย ต้นชมชื่น ลูกเขยตายแม่ยายทำศพ สีชมชื่น น้ำข้าวต้น พิษนาคราช ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ไม้พุ่มกึ่งไม้ยืนต้นขนาดเล็ก เปลือกลำต้นเรียบ สีน้ำตาลเทา ผิวลำต้นตกกระเป็นวงสีขาว แต่กิ่งก้านต่ำ ตั้งแต่โคนต้น ใบออกดกทึบ ใบเป็นใบเดียว รูปหอก แกมวงรี ลำต้นเป็นเหลี่ยม ดอกช่อเชิงลดแยกแขนง ออกดกทึบ ดอกเล็กสีขาว ดอกย่อยเป็นกระจุก ออกตามซอกใบหรือที่ปลายกิ่ง ผลสด รูปทรงกลมขนาดเล็กผิวเรียบ สีเขียวทึบ เมื่อสุกเป็นสีชมพูใส ฉ่ำน้ำ มีรสหวาน มีเมล็ดเดียว ลักษณะกลม เป็นลาย พบตามป่าโปร่งทั่วไป ออกดอกราวเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน ติดผลราวเดือนมีนาคม สรรพคุณ ตำรายาไทย ราก รสเมาขื่นปลากระทุ้งพิษ แก้พิษฝีภายในและภายนอก ขับน้ำนม ฝนน้ำกินและทาแก้พิษงู แก้พิษแมลงกัดต่อย ทาแผลที่อักเสบ แก้ไข้กาฬ แก้โรคผิวหนังผุพอง แก้ไข้รากสาด เกลื่อนฝีให้ยุบ แก้ฝีที่นม ตัดรากฝีที่นม ยับยั้งเชื้อไวรัสบางชนิด เปลือกต้น รสเมาร้อน แก้ฝีภายนอกและภายใน กระทุ้งพิษ แก้พิษงู ขับน้ำนม แก้พิษต่างๆ แก้พิษไข้ เนื้อไม้ กระทุ้งพิษ แก้ฝีภายนอกและภายใน แก้พิษงู ขับน้ำนม ดอกและผล รสเมาร้อน ทารักษาหิด ในประเทศบังคลาเทศ ใช้น้ำคั้นจากใบผสมน้ำตาล กินตอนท้องว่าง เพื่อถ่ายพยาธิตัวกลม แก้ไข้ แก้โรคตับ ใบบดผสมกับขิง รักษาผิวหนังอักเสบ ตุ่มพุพอง หรือคันแสบ รากใช้ลดไข้